นานาที่ดินวิวสวยสวัสดีค่ะ ที่ดินสวยราคาจับต้องได้มีที่นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลวังหมีรอยต่อระหว่างเขาใหญ่และวังน้ำเขียวค่ะ แปลงนี้ไม่ใช่ที่ดินวิวเขาธรรมดาค่ะ แต่คือที่ดินวิวเขาล้อมรอบภูเขา ซึ่งเราขายภูเขาค่ะ ภูเขาลูกนี้มีเนื้อที่ 75 ไร่ค่ะ จริงๆที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 80 ไร่ค่ะ แต่ว่าเจ้าของที่บริจาคให้วัดอีก 5 ไร่ จึงเหลือ 75 ไร่ แปลงนี้ถ้าเราไปยืนอยู่บนยอดเขาเราจะมองเห็นวิวภูเขา 360 องศาเลยค่ะ และภูเขาลูกนี้อยู่ติดกับถนนลาดยางห่างจากตัวภูเขานี่แค่ 100 เมตรเท่านั้น บริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้าน มีน้ำไฟเข้าถึง และมีถนนลาดยางตลอดเส้นทาง ภูเขาลูกนี้เสนอราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ แต่เจ้าของที่ดินใจดีกว่านั้นค่ะ ซื้อยกแปลงในราคา 14 ล้านบาทถ้วน ราคาพิเศษนี้เฉพาะลูกค้าของช่องนานาเท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะ แปลงนี้ไม่รับจองสงวนสิทธิ์ให้สำหรับคนที่เข้ามาดูก่อนและตัดสินใจก่อนเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ